วันนี้จะพาไปดูประวัติการค้นหาใน TikTok กันค่ะเพื่อนๆ เรานะคะเล่น TikTok บางทีเนี่ยเรามีการกดค้นหานะคะ search นู่น search นี่นะ ซึ่งในนี้นะคะเราเนี่ยมีประวัติเก็บไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งใน TikTok เนี่ยเราสามารถดูได้นะคะว่าเราเนี่ยเคยกดค้นหาอะไรบ้าง ซึ่งจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยพาไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยจะพาไปดูประวัติการค้นหาใน TikTok กันค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเราเองนะคะก็คงเคยกดค้นหากันอยู่บ้างนะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถดูประวัตินะคะที่เราเนี่ยเคยกดค้นหากันได้ค่ะ โดยวิธีการจะต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้พลอยพาไปดูกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากไปดูประวัติการค้นหากันแล้วนะคะ มาทำตามกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆก็ให้เรานะคะเข้า TikTok ของเราเลยนะ แล้วก็เข้านะคะไปที่คำว่าโปรไฟล์ของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยกดนะคะไปที่ขีดสามขีดด้านบนนะคะ กดไปได้เลย แล้วเรานะคะก็กดต่อนะคะไปที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะหลังจากที่เรากดเข้าไปแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมานะคะ ค้นหาคำว่าศูนย์กิจกรรมค่ะ แล้วก็กดลงไปได้เลยนะ แล้วเขานะคะก็จะมีประวัติต่างๆ ให้เราดูค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเป็นประวัติการค้นหานะคะ เพื่อนๆก็กดที่คำว่าค้นหาประวัติกันได้เลยค่ะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะมีประวัตินะคะที่เราเนี่ยเคยค้นหาไว้ทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นวันที่นะคะเขาก็จะแจ้งเอาไว้นะว่าเราเนี่ยมีการค้นหาอะไรบ้างในวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนดูไปได้เลยนะคะ ก็จะมีประวัติที่เราเนี่ยเคยค้นหาเอาไว้ทั้งหมดนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีลบนะคะก็ง่าย ๆเลยนะ ก็สามารถนะคะที่จะกดเลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็ลบประวัติได้ค่ะอ่ะ สมมตินะคะว่าพอนะคะจะลบตัวนี้ละกันค่ะ การค้นหานะคะอ่ะยาลดหลุมสิวนะคะเพื่อนๆก็กดไปแล้วก็กดคำว่าลบนะคะ เนี่ยเราก็สามารถนะคะที่จะกดลบได้เลยนะคะ เท่านี้เนี่ยก็สามารถลบประวัติการค้นหากันได้แล้วค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็แถมให้สำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูประวัติการค้นหาแล้วเราอยากลบนะคะ ก็สามารถทำควบคู่กันไปได้เลยนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีนะคะในการดูนะคะประวัติการค้นหาใน TikTok ของเรานะคะ ซึ่งเพื่อนๆเองเนี่ยก็สามารถนะคะไปย้อนดูกันได้ว่าเฮ้ยฉันเคยค้นหาประวัติอะไรไปบ้างนะคะเพื่อนๆนะก็ไปเลื่อนดูกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากคลิปดีๆกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะในช่อง Alochar Channel นะคะยังมีวิธีเกี่ยวกับ TikTok อีกเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย